น่ารัก เป็นลมมะถ้าได้เป็นลมเลยนะ
멤버들 사 인도 잊지 마세요.
บอกนะคะแอปพลิเคชันเก๋ๆนะคะใน True Beyond อีกครั้งหนึ่งค่ะ H Book ว่าไปแล้วนะคะต่อไป H Camera นั่นเองอย่างที่บอกว่าคุณก็จะได้ถ่ายรูปนะคะกับสาวๆ Girl Generation ทั้ง เก้า คนแบบเหมือนถ่ายด้วยกันเลยแนบนิดแนบชิดสนิทใกล้เลยนะคะรวมทั้งความบันเทิงอย่าง H Movie H ที วี H Music อัปเดตผลงานของพวกเธอกันได้นะคะแบบตามติดทุกความเคลื่อนไหวเลย โอ้ตายนางช่างประดิษฐ์อ่ะ เออโอ้นางรอบละรอบละรอบละ ทิฟฟานี่นะคะรอบแล้วนะคะ และแอปที่ชอบมากก็คือว่าแอป Everything นั่นเองอย่างที่บอกว่าส่งตรงมาจาก เอส เอ็ม เลยนะคะงานนี้ร้องเพลงและอย่าเก็บไว้คนเดียวร้องแล้วก็ต้องอัพขึ้นด้วยนะคะแชร์ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยให้คะแนนกันด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมี H Dance ค่ะที่ทำให้สาวๆนั้นได้เต้นไปด้วยกันได้นะคะกับสาวๆ Girls' Generation อย่างเมื่อสักครู่ที่ได้เต้นไปนะคะเดี๋ยวจะกลับไปฝึกซ้อมให้ดีกว่านี้ โอ้ถัง โอ้ยตายน่ารักอ่ะ อุ๊ยอันนี้น่ารักน่ารักน่ารักโอ้อันนั้นก็ผูกโบใหญ่เลยอ่ะ โอ้พวกนางตั้งใจทำมากนะ เออ โอ้นี่แปะใหญ่เลยแปะใหญ่เลย อันนี้เลือกใหญ่เลย โอ้แต่อยากได้ทุกอันน่ะ น่ารักเหรอ ลอกกันเหรอลอกกันเหรอ Cute อ๋อนางมีแบ่งสติกเกอร์กันจ้า เออเอาสิเอาสิเอาสิ จะเซ็นละจะเซ็นละ โอ้ เออนี่ก็แปะไปหมดแปะไปหมด เสร็จยังคะเสร็จยังคะคุณ เสร็จไหมคะ โอ้นี่นางแปะ แปะตุ๊กตาแปะตุ๊กตา เอาสิ โอ้ผู้นำเป็นช่างนักประดิษฐ์นะนักประดิษฐ์นะ โอ้ ด้านล่างยี่สิบคนเตรียมตัว standby เลยนะผู้โชคดีในวันนี้นะ เซ็นอยู่เซ็นอยู่ ทิฟฟานี่ใกล้เสร็จแล้ว เอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก so cute sure น่ารักอ่ะ เสร็จแล้วนะนางเสร็จแล้วนะ เรียบร้อยไหมคะแต่ละคน ยูนา อยากได้ของใครอ่ะอยากได้ของใคร อยากได้ทุกคน เออตั้งใจทำกันเชียว โอ้โห เจสสิก้าเป็นไงเจสสิก้า เอาละค่ะ
자, 이 제 우리 마무리 할까요?
ให้ ให้ทุกคนได้โชว์ของตัวเองนะคะ
자, 마무리 하시 고
ว่าเป็นยังไงนะคะ
앞으로 보 여주세요. 꾸미신 거 보여주세 요.
โชว์ของตัวเองเลย น่ารักมากของซูยอง
수영 씨 거 너무 귀여워 요.
ของซูยองน่ารักอ่ะ ต่อไปแทยอง อ๋อแทยอง
태연 씨는요? 다 하셨죠?
น่ารักอ่ะ
너무 귀여 워요.
ยูริ
유리 씨는?
น่ารักอ่ะ
네.
ทิฟฟานี
티파 니.
่ น่ารักอ่ะ ซันนี
써니 씨 것도 보여주세요.
่ เออยูนา
유 나 씨 것도 보여주시고.
ยูนาสติกเกอร์แปะตัวเองด้วยอะไรด้วย นี่ของใครเจสสิก้า
제시 카 씨 것도 보여주시겠어요?
ฮโยยอน
소연 씨 것도 보여주세요.
อ๋อเป็นแนวนอน และสุดท้ายก็ของ Sryaaor โอ้มีเขียน I love you ด้วยอ่ะ
하얀 씨 것 도 요.
เอาล่ะ ทั้งเก้าอันนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนค่ะสำหรับแฟนๆของ True Move H โดยเฉพาะในกิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะเคสนะคะโทรศัพท์ทั้ง เก้า อันของ Girls' Generation ตอนนี้ค่ะ เราขอเชิญนะคะ ผู้โชคดีค่ะ
지금은 이제 이거는 냅두시고요. 지금은 이제 아까 당첨됐던 오늘 행운의 당첨자분들에게 선물 증정을 하실게요.
เรียบร้อยนะคะไม่ให้คืนไม่ให้คืน เขาจะไปเก็บไปให้นะ โอเค จ้ะ โอ้ เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นเคสโทรศัพท์ที่แต่ละคนได้เซ็นไว้ให้แล้วนะคะ แต่ว่าจะมอบกับมือเลยทีเดียว ยี่สิบ คนที่โชคดีจะเป็นใครบ้าง เอานะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะเชิญ เก้า คนแรกขึ้นมาก่อนค่ะ เชิญค่ะ
아홉 분 모실게요.
หน้าตาเบิกบานกันมาก หน้าตาเบิกบานกันมาก โอ้ยได้จับมือกันด้วย โอ้ยโค้งแล้วโค้งอีก หนึ่งเซตผ่านไป เซตที่สองมาค่ะ มาแล้ว ผู้โชคดี จับมือกันอีกแล้ว โอ้ จับหลายครั้งด้วย ไม่ปล่อยด้วย โอ้ย เซตสองผ่านไป เซตสาม สองคน สองคนแล้วที่ใครล่ะ นู่นเลย อ๋อ ยินดีด้วยค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ ยี่สิบ ผู้โชคดีด้วย ซึ่งเชื่อว่าวันนี้ จะไม่ ไม่มีใครได้ล้างมือกันแน่นอนเลยทีเดียว โอ้โห ตายแล้วแต่ละคนเลิศทุกคน เมื่อกี้เป็นไงฟินกันไหม ได้เอ่อได้เห็นก้นผู้รักษาความปลอดภัยของเรากันไปนะ เอาละเพจโทรศัพท์กันเสร็จเรียบร้อยกันไปแล้วนะคะ มอบเคสกันเสร็จเรียบร้อยกันไปแล้ว ตอนนี้จะให้สาวๆ Girls' Generation ได้ฝากถึงแฟนๆ ของชาวไทยนะคะ เริ่มจากยูนา
유나 씨부터 우리 태국 팬분들께 한 말씀 해주세요.
네, 어, 이렇게 태국에 오랜만에 와서 팬분들 봐서 너무 기분이 좋았고요. 트루무브 H와 함께해서 더 오늘 행복했었던 것 같습니다. 자주 볼 기회가 많았으면 좋겠어요. 감사합 니다.
รู้สึก รู้สึกมีความสุขมากนะคะ ที่ได้เจอทุกคนในงานวันนี้นะคะ แล้วก็อยากขอขอบคุณ True Move H นะคะ ที่ได้ให้โอกาสนี้นะคะ หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสมาเจอทุกคนบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนต่อไปเชยอน
태연 씨.
네. 네, 어, 항상 공연하러 많이 왔었는데 오늘 이렇게 여러분들과 가까이서 오랫동안 봐서 너무너무 좋고요.
네.
다음에 또 태국에 오! <laughs> 네. <laughs> 다음에 태국에 또 네, 좋은 공연하러 오도록 하겠습니다. 많이 사랑해주세요.
รู้สึกครั้งนี้พิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ได้มาเนี่ยค่ะ มาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนะคะ หวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้มีโอกาสแบบนั้นอีกทีนะคะ ขอบคุณมากเลยวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แสดงว่านะคะสาวๆ จะได้กลับมาพบกับแฟนๆ True Move H อีกกันอย่างแน่นอนนะคะเอาคนสุดท้ายทิฟฟานี่ค่ะ
티파니 씨.
네, 어, True, True Move H 그리고 True Beyond를 기억해 주시고요.
네.
어, 다시 한번 이렇게 팬분들 만나게 해주실 수 있는 기회를 만들어 주셔서 Thank you, ขอบคุณค่ะ so much. 그리고 앞으로도 어, 또 올 테니 어, 많이 많이 사랑해 주시고 기다려주세요.
คุณทิฟฟานี่บอกว่าอยากให้ทุกคนจำ True Move H แล้วก็ True Beyond นะคะ วันนี้อย่าลืมรัก Girls' Generation แล้วก็ True Move H ด้วยนะคะ หวังว่าในอนาคตนะคะจะมีโอกาสบ่อยๆ ที่จะมาหาทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อีกสักคนละกันแกล้งเพื่อนตลอดเลยยูริเชิญค่ะ
유리 씨.
โดนแกล้งด้วย
네.
어, 트루무브 H
네.
รักนะจุ๊บจุ๊บ
True Move H รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ เก่งอ่ะ เอาล่ะแหมอยากจะให้บอกกันทั้งเก้าคนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวให้ทั้งเก้าคนได้พูดแบบพร้อมๆกันเลยมะ มีอะไรอยากจะฝากถึงชาว True Move H กันบ้างคะ
우리 아홉 분이 다 같이 여기 오신 분들 그리고 우리 H 커뮤니티에 한 말씀 부탁드릴게요.
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
다 같 이 한 말씀.
โอเคเอาทุกคนถือไมค์เลย
네. 자, 마이크 들고 다 같이 한 말씀 하실게 요.
그냥 앉 아서 하나요? 네.
โอเค เอาเร็วเร็วรอก่อนรอก่อน
ยืนขึ้นดี네 일어 서서 하실게요. 일어서서 다 같이 하실게 요.
เอ อ เอาเร็ว
네, 서툴지만 예쁘게 봐주세요. <laughs>
เขาบอกว่าพูดไม่คล่องแต่ว่าก็อย่าลืมรักกันนะคะ
เออ
자, 마무리 하나, 둘, 셋.
มาเป็นชาวเอชิคานะคะ
มาเป็นชาว H กันนะคะ เรารัก True Move H เรารัก True Move True Move H เรารัก
เราละ
True Move H
มาเป็นชาว H กันนะคะ เรารัก True Move H
เออ อ๋ออันนี้ฟังรู้เรื่องนะ โอ้โห เพราะฉะนั้นนะคะ สาวๆ ได้เชิญชวนพวกเรากันขนาดนี้แล้ว อย่าลืมมาเป็นชาว True Move H กันรวมทั้ง True Beyond ด้วยเพื่อที่จะได้อยู่ในโลกของ Girls' Generation ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เวลาแห่งความสุขมันช่างสั้นเหลือเกิน
Thank you.
시간이 너무 짧아 요.
พวกเธอจะต้องไปแล้วนะคะ
하지만 이제 가셔 야 될 시간이에 요.
ขอเสียงแฟนๆให้กับ Girls' Generation
감사합니다. 오늘 와주 셔서 감사합니 다.
Thank you so much for coming. Bye.
감사합니 다.
ขอบคุณค่ะ ทุกคนชายละกันจุ๊บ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 รักรักจุ๊บจุ๊บ
แน่
จุ๊บจุ๊บรักรักฟูฟูบอยแล้วฟูฟูบอยคิดถึงจังเลย
ยังไม่ยอมไป โอ้โห น่ารักกันแบบฝุดๆเลยจริงๆ เราได้เห็นถึงความน่ารักของพวกเธอแล้วนะคะ เราเหล่าสาวๆ Girls' Generation นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่จะมาบอกค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเป็นชาว True Move H กันรวมทั้ง True Beyond ด้วย แล้วก็จะได้เล่นแอปพลิเคชันต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย วันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆ แฟนๆ ของสาวๆ Girls' Generation ทุกคนนะคะ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ พบกับกิจกรรมดีๆนะคะของ True Move H ได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ มาได้ที่กับดิฉันกะละแมแล้ว ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนุกกับประสบการณ์ระดับโลกที่กำลังจะอยู่ในมือคนไทยทั่วประเทศ กับ Girls' Generation และ True Beyond เหนือกว่ากับ สี่ จี แอล ที อี รายแรกและ สาม จี Plus ที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดจาก True Move H ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่พาร์คพารากอน